กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ คนทำผิดร้ายแรงจนต้องติดคุกในทางธรรมะนี่มีคุกอย่างอื่นหรือไม่ครับ
คนบางคนต้องทำผิดจึงติดคุก แต่คนบางคนแม้ไม่ต้องทำผิดแต่ก็มีชีวิตเหมือนกับกำลังติดคุก เพราะเขาเหล่านั้นติดอยู่ในคุกดังต่อไปนี้ 1. ติดคุกแห่งความหลัง คือยึดติดกับอดีตที่เคยรุ่งโรจน์โชตนาในวันวาน หรือบางทีก็ยึดติดกับความทุกข์ตรมขมไหมซึ่งเคยผ่านไปแล้วแต่ก็หวนระลึกถึงอยู่เสมอไม่เสื่อมคลาย 2. ยึดติดคุกของความโกรธเกลียดชิงชังข้างแค้น ปล่อยก็ไม่ลง ปลงก็ไม่เป็น เย็นก็ไม่ได้ อภัยก็ไม่ยอมทำคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ใครก็ตามที่ไม่อยู่ในคุกก็ไม่ควรจะไปสร้างคุกแห่งชีวิตขึ้นมาจำขังตัวเอง
กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์ครับ